ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพามาชมเครื่องเจาะหลุมนะ มิตซูบิชิ TL สามสิบสาม พร้อมดอก หก นิ้วนะฮะสำหรับพี่ๆที่ต้องการเอาไปแบบล้อมเสาล้อมรั้วนะครับก็คือหมายว่าขุดฝังเสาอะล้อมรั้ว สวนอะไรเงี้ยจำนวนมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ two in one ใช้คำนี้แล้วกัน ตัวเนี้ยถ้าเกิดเลิกจาก เจาะหลุมเนี่ยก็สามารถเอาเครื่องไปชนตัดหญ้าได้นะครับคัดใหญ่ได้เลยตำหนิมีแค่นี้นะครับปกติรุ่นนี้สเปคนี้ไซส์นี้ ของแท้ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย มือสองเล่นที่ เก้าพันห้าร้อย ตัวนี้เอา ห้าพันแปดร้อย รวมส่งอ่าเพราะว่ามันแตกตรงนี้หน่อยนึง อ่ะแบ่งกันไปใช้นะครับเหลือตัวเดียวนะคันเร่งก็เป็นลักษณะเป็นรุ่นใหม่นี่แหละก็เป็นบีบเร่ง นะครับอ่ะสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้อ่ะสตาร์ทดูเดี๋ยวเจาะให้ดูนะฮะ ห้าพันแปดร้อย รวมส่งนะครับเครื่องแน่นๆอยู่เลย มิตซูข้อดีของเขาก็คือเสียงไม่ค่อยดัง เสียงไม่ค่อยดังหนวกหูเท่าไหร่ อ่าเนี่ย อ่า <laughs> เจาะไปลึกเกินนะเด เจาะไปลึกเกินโอ้หลุมเบ้อเร่อเลยเว้ย เอาอีกที่อีกที่ที่หลุมนึงอีกหลุมนึง อ่าแล้วก็คลาย อ่ะมือใหม่หัดเจาะแล้วกัน นะครับจริงๆเจาะไปเจาะมาก็น่าจะมีจังหวะของมันแหละนะครับพี่ๆอ่ามิตซูบิชิ TL สามสิบสามนะเบนซินสองจังหวะสามสิบสามซีซีนะฮะมือสองญี่ปุ่น กับดอกหกนิ้วนะใครสนใจเอา ห้าพันแปดร้อย รวมส่งนะครับมีพี่ท่านหนึ่งขอชมรีวิวไว้ก็เลย แปะไว้ให้แล้วกันนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ